สวัสดีครับพี่ๆสวัสดียามเช้าวันนี้ครับนะพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาครับวันนี้ครับนะถ้าพี่ๆนะครับที่เพิ่งเข้าใหม่และติดตามช่องใหม่ๆนะครับมาชมวัตถุมงคลรุ่นเก่าๆของหลวงปู่กันบ้างนะครับวันนะจำยังตอนช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีออกนะพี่นะฮะตอนนี้ก็มีรุ่นเก่าๆนะฮะเดี๋ยวพี่น้องมารับชมกันนะฮะวันนี้ครับนะถ้าสนใจกันเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ น้องมีมาแบ่งปันพี่น้องครับนะฮะชอบถูกใจพี่ปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ครับก็มีหลายรุ่นพี่นะฮะเกือบยี่สิบห้ารายการนะครับนะก็ถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะสำหรับวันนี้ครับมาลุยกันพี่นะฮะรายการที่หนึ่งครับมาเป็นรุ่นพญาครุฑกันครับ พญาครุฑนะฮะองค์ที่หนึ่งพี่นี่ฮะ โอ้โหพี่ดูความสวยครับพญาครุฑนะองค์ที่หนึ่งครับรายการนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะฮะเนื้อทองฝาบาทผิวลุ้งครับนี่นะครับแต่ขออนุญาตส่องเลข code number ครับ เลข code number พี่ เก้าห้าเจ็ดครับรายการนี้เลข code number เก้าห้าเจ็ดนะฮะพญาครุฑนะฮะรายการนี้เปิดที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่หนึ่งครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองนะฮะเป็นเนื้อนวะครับนี่ฮะเนื้อนวะพี่สวยๆครับเลข code number ครับ หกหนึ่งครับโอ้โห องค์นี้เลข code number สองหลักครับนะพี่สวยๆนะ นี่ฮะพี่ลองดูฮะ นี่ฮะสวยเลยพี่นะครับพญาครุฑนะครับรุ่นกินบอดเซียนะครับนี่ นี่ฮะแค่ชื่อรุ่นนะพี่จะทราบอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้นะร้อนแรงกันทีเดียวเลยครับนี่ฮะ นะครับรายการนี้ครับเนื้อนวะปกติเปิดอยู่ห้าร้อยนะครับนะตอนนี้ก็เหลือไม่มากนะครับผมขอที่สี่ร้อยห้าสิบราคาเดิมครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่สามครับนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อนวะค่าเบ้า นะครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะค่าเบ้าพี่นี่ฮะ เก็บได้เก็บนะพี่จ๋านี่ฮะเก็บได้เก็บนะครับ นี่ฮะ สวยๆครับเนื้อนวะค่าเบ้าพี่ นี่ครับ นี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สามมาดูเลข code number ครับรายการที่สามเลข code number หนึ่งสองสามหนึ่งสองเจ็ดแปดนะครับหนึ่งสองเจ็ดแปดพี่นวะค่าเบ้าพี่นะฮะสวยๆเลย นี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่ครับเป็นพระกิ่งรุ่นศิลาภรณ์มหามงคลนะครับเป็นพระกิ่งของหลวงปู่มหาศิลาอีกหนึ่งรุ่นนะครับนะที่ได้รับความนิยมนะครับเมื่อ สามสี่เดือนแล้วบอกเลยว่าแรงมากรุ่นนี้เลขคุณเบอร์สองสามห้าครับรุ่นนี้เลขคุณเบอร์สองสามห้านะพี่ฟังกิ่ง นี่ฮะฟังกิ่งชัดเจนนะครับนะรุ่นศิลาภรณ์มหามงคลเนี่ยศิลาภรณ์มหามงคลใต้ฐานตอกแน่นอนพี่ตอกศาสลาแน่นอนแล้วครับเนื้อมหาชนวนมวลสารเลขคุณเบอร์สอง สามห้าครับนะฮะรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สี่ครับส่วนใครจะลุ้นโชคก็มีนะลุ้นโชคก็มีนะครับนะลุ้นละสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันเลยนะครับแต่อยู่ที่พี่จะชอบเนื้อไหนนะครับพี่ทักมาได้เลยลุ้นโชคก็มีนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะสามลุ้นพันสองนะครับก็มีนะลุ้นโชคผมมีอยู่มาสิบกว่าลุ้นนะครับยังไม่ได้เปิดออกมาเลยครับพี่นะยังไม่เปิดมาให้น้องกันเลยนะครับต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าครับมาเป็นเนื้อนี้ครับนะเนื้อทองแดงรมดำพี่นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะฮะสวยไม่แพ้ใครเลยนะครับสวยไม่แพ้ใครแน่นอนครับรายการนี้เปิดอยู่นะฮะที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันพี่นะฮะต้นทุนก็สามเก้าเก้าแล้วนะฮะเลขโค้ดเบอร์เก้าสามหนึ่งครับ เลขโค้ดเบอร์เก้าสามหนึ่งนะครับเป็นรายการที่ห้าพี่ชายนะครับนะสวยๆเลย ต่อมารายการที่หกครับมาเป็นรุ่นนี้ครับแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์นะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับนะครับเป็นเจ้าสัวเหนือดวงนะครับพระผงนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีครับนะแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ร่วมพุทธาภิเษกวันที่แปดเดือนแปดนะครับ นี่ฮะ เลข code number ครับ สี่แปดเก้าเก้าครับ สี่แปดเก้าเก้านะฮะเนื้อจินดามณีพี่องค์นี้สามร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะรายการที่หกครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานพี่เลข code number ครับ สามห้าห้าครับ เลข code number สามห้าห้าพี่เก็บได้เก็บนะครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่รายการนี้เพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับนะรายการที่เจ็ดครับนี่ฮะ สวยๆกันเลย ต่อมาพี่รายการที่แปดครับเป็นเนื้อทองแดงครับนะฮะจัดสร้างน้อยมากครับนะจัดสร้างน้อยมากนะฮะรุ่นนี้จะเป็นเซอร์ไพรส์โลหะนะครับจะไม่มีโลหะมากมายจะไม่มีโลหะเยอะมากมายพี่นะครับเลข code number ครับ สี่ หนึ่ง สี่หนึ่งครับโอ้โห เลขโค้ดก็เบิ้ลแล้วพี่นะฮะรายการนี้เนื้อทองแดงเปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทราคาเดิมนะฮะไม่มีเพิ่มไม่มีเติมครับนี่ห้าร้อยบาทราคาเดิมครับรุ่นนี้ครับนะเหรียญเจ้าสัวเหนือดวงนะเป็นรายการเซอร์ไพรส์ในอ่าเซอร์ไพรส์ในรุ่นนะครับตกที่รุ่นนี้จะทำเป็นพระผงออกมาให้รุ่นนะครับแต่รายการนี้เซอร์ไพรส์นะครับพี่เห็นตายันหน้ากล่องและหลังเหรียญไหมเป็นหลวงปู่แม่ตาเขียนให้นะครับหลวงปู่มหาศิลาแม่ตาเขียนให้เป็นรุ่นเจ้าสัวเหนือดวงครับรายการที่แปดครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่เก้าครับเป็นพระเหนือพรหมนะฮะมีอยู่องค์หนึ่งพี่นะฮะน่าจะเป็นพระพรหมนะครับนี่ฮะ น่าจะเป็นพระพรหมองค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทนะครับนี่ฮะ พระเหนือพรหมนะพี่นะฮะ นี่ครับ สี่ร้อยบาทนะครับแกะไหมพี่นะไม่แกะดีกว่านะฮะ สี่ร้อยบาท ไอ้ผมแกะให้ดูก็ได้ครับนะพี่จะรู้ว่าเป็นยังไงต้องตัดนะพี่นะผมตัดเลยนะโอเคนะผมตัดเลยนะครับ นี่ฮะเป็นประมาณนี้อ๋อประมาณนี้พี่ นี่ฮะพระเหนือพรมนะเผื่อใครชอบพี่ นี่ฮะด้านหลัง นี่ฮะเขียนว่าหลวงปู่มหาศิลาครับเลข code number เนี่ย เลข code number หนึ่งเก้าสามเก้า นี่ฮะ ตรงนี้เขียนหลวงปู่นะ หลวงปู่มหาศิลา นี่ครับรายการนี้พี่นะฮะสี่ร้อยบาทพอพิจารณานะครับรายการที่เก้าครับ ต่อมารายการที่สิบนะครับเป็นเหรียญพระโพธิสัตว์นะครับพังพการนะครับรายการนี้ครับเป็นโพธิสัตว์พังพการนะครับรายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์ลุ้นลงยาครับนะครับเป็นเนื้อรมดำพี่เลข code เบอร์สองหลักนะหมายเลขสามหกครับรายการนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอห้าร้อยบาทไม่มีนะ พี่จะไม่ค่อยเห็นนะครับปิดตาพมการของปู่และลงยาเพราะเขาเป็นรายการเซอร์ไพรส์พี่นะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่ รายการที่สิบนะฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารลุ้นต่อโค้ดนำเลิกลุ้นหน้ากากครับเนี่ยฮะรายการนี้ครับนะเปิดอยู่ที่ สามร้อยนะฮะเปิดอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะฮะผมแกะซีลให้ใหม่ๆเลยพี่นะฮะนี่ตาโลโก้วัดชัดเจนนะพี่นะฮะตาโลโก้วัดชัดเจนครับนะมีหลงยุคกล่องหนึ่งพอดีเลยพี่นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวน นะฮะหลงยุคกล่องหนึ่งพอดีเลยพี่อ่ะมาเปิดกันพี่เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทครับ รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทนะเนื้อมหาชนวนมวลสารครับมาดูเลข code number นะครับเลข code number สามหกเก้า นี่ครับพี่ เลข code number สามหกเก้านี่ครับเหรียญของปู่มหาศิลานะฮะเศรษฐีพันล้านนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับพี่นี่ฮะวัดสังกัดเก่าหลวงปู่นะครับนะสามารถเข้าไปกราบไหว้นะครับมีดูกุฏิหลวงเก่าหลวงปู่ได้นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้อยู่นะครับนะเช่นนะฮะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการถัดไปครับนะเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญครับนะเหรียญรุ่นเดียวกันครับแต่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลุ้นโชคอีกทีครับ นี่ครับขออนุญาตแกะซีลเดิมครับ เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ฮะ ผิวไฟมาเลยครับเนื้อทองแดงผิวไฟพี่โอ้โห พี่ พี่คิดดูอะไฟทะลุซีลนะ นะผิวออกสวยทุกซีลอะอาบอาบทองอะสองสามสี่ห้าครับเลขโค้ดเบอร์ เฮ้ย เลขโค้ดเบอร์สองสามสี่ห้าพี่เรียงกันเลย โอ้โห โอ้โหพี่ ได้ไหมสามร้อยห้าสิบบาทได้ไหม นะผมขอสามร้อยห้าสิบบาทผมปิดให้เลยนะเบาๆนะสามร้อยห้าสิบบาทพอเท่ากับจำนวนเลยนะใครปิดได้ปิดนะนะต่อมารายการต่อไปพี่รายการที่สิบสามครับ รายการที่สิบสามนะขออนุญาตแกะให้ชมเลย นะครับรายการที่สามขออนุญาตแกะให้ชมเลยครับ โอ้โหรายการนี้เนี่ย ผิวเดียวเหนือดวงหนึ่งหลวงปู่เลยครับเลขค้นเบอร์หนึ่งหกสามสาม โอ้โหพี่ดูผิว เลขค้นเบอร์หนึ่งหกสามสามพี่นะรายการนี้รุ่น นะฮะพรพรหมประสิทธิ์นะฮะหนุนดวงหนุนดวงนี่ครับนะโรงงานเดียวกับเหนือดวงหรือเปล่าพี่นะครับ โอ้โหหนึ่งหกสามพี่ดูผิว นะครับนะสามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะฮะของปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกครับ นี่ฮะสิบห้าสิบหกเกจินะอาจารย์ชื่อดังนะมารวมที่วัดโพธิ์ศรีสะอาด นี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับสามร้อยบาทพี่ นะฮะต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สี่ครับเป็นรุ่นเดียวกันนะพี่นะเป็นรุ่นพลอยพรหมสิทธิ์นะครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อมหาชนวนพี่นะฮะเผื่อชอบกันนี่ฮะ เนื้อมหาชนวนก็สวยนะพี่นะฮะ นี่ครับเลขคนเบอร์สองหนึ่งเจ็ดห้าครับพี่ เลขคนเบอร์สองหนึ่งเจ็ดห้านะครับรายการนี้ก็สามร้อยนะพี่นะฮะรายการที่สิบสี่ครับ ต่อมารายการที่สิบห้าครับ มาเป็นเนื้อสามกษัตริย์พี่ รายการที่สิบห้ามาเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ให้ผมให้ดูครับนะการที่ห้า นะครับมาเป็นเนื้อสามกษัตริย์พี่นะขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอ นะครับนะสวยๆอย่างนี้พี่นะเลขคนเบอร์หนึ่งสองสี่ครับ เลขคนเบอร์หนึ่งสองสี่นะครับรายการนี้รายการที่สิบห้านะ ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกครับนะฮะมีสองรายการนะครับรายการนี้มาเป็นเนื้อทองระฆังครับ เนื้อทองระฆังนะลงยาม่วงมหาอำนาจนะครับ นี่ฮะเนื้อทองระฆังลงยาม่วงมหาอำนาจเอาพี่เอาไปแค่สามร้อยห้าสิบบาทพอเลขคนเบอร์สองหนึ่งเอ้ยสองหกหนึ่งสามนะ สองหกหนึ่งสามพี่เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอแบ่งปันให้ อี พี นี้นะเพราะใกล้หมดแล้วพี่นะฮะเพราะใกล้จะหมดแล้ว นะฮะต่อมารายการถัดไปครับนะรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะเลขคนเบอร์สองหนึ่งเก้านะครับสามร้อยห้าสิบบาทลงยาเขียวเหนียวซับพี่ นะครับลงยาเขียวเหนียวซับครับสวยมาก นี่ฮะ ชัดเจนไหมพี่สวยไหม นี่ฮะผมบอกแล้วว่าสวยนี่ฮะ นี่ครับรายการที่สิบเจ็ดนะพี่เอาไปครับสามร้อยห้าสิบบาท ต่อมารายการที่สิบแปดพี่รายการที่แปดเป็นซีนเดิมพี่นะเป็นพระปิดตารุ่นแรกของรุ่นแรกเหนือดวงของเรื่องสำนักศักดิ์ของอ่าแม่ตาของให้หลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะหลวงปู่ศิลาร่วมอธิษฐานจิตนะวัดบ้านอ้อที่สามร้อยบาทนะครับซีนเดิมพี่บรรลุเองเลย นะฮะซีนเดิมพี่บรรลุเองได้เลยนะครับนะรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับนะผมไม่มีกล่องพี่นะฮะต้องขอโทษด้วยผมหากล่องไม่เจอครับหลงอยู่องค์หนึ่งพี่รุ่นศิลาพรมหามงคลนะครับรายการนี้เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชพี่ด้านหลังเป็นหน้าเกี้ยวพี่เรียก code number นะครับ นี่ฮะเลข code number ครับ สาม เก้าหกนะฮะเลข code number สามเก้าหกนะครับถ้าผมแกะซีลให้พี่โคตรสวยเลย นะครับผมไม่มีกล่องคู่ตัวให้พี่ผมหากล่องไม่เจอปกติมีมานะปกติมีมาถ้าคนติดตามผมจะรู้อยู่แต่แต่ผมหากล่ององค์นี้ไม่เจอพี่นะฮะ แต่ผมมีกล่องสำรองให้นะแต่แต่ไม่มีไม่มีชื่อรุ่นนะพี่แต่ผมมีกล่องใส่ safety ไปให้นี่ฮะ นะสวยๆพี่นะฮะ พี่ดูด้านหลังครับพญานาคคมๆเลย นี่ฮะ นี่ครับเลขค้นเบอร์พี่สามเก้าหกนะฮะ นี่ครับผมขอสองร้อยห้าสิบบาทพอ นะครับปกติอยู่สี่ห้าสี่ร้อยนะ รุ่นนี้ปกติอยู่สี่ร้อยนะผมขอสองร้อยห้าสิบบาทพอไม่มีกล่องแต่ผมมีกล่องสำรองให้นะครับไม่มีกล่องคู่ตัวแต่ผมมีกล่องสำรองให้นะนี่ฮะ นี่ฮะรุ่นศิลาภรณ์มหามงคลพี่พระพุทธชินราชนะครับรายการที่สิบสี่ นะครับต่อมารายการที่สิบห้าพี่นะฮะ รายการที่สิบห้าครับมามาเป็นเหรียญเจ้าสัวนะฮะแต่เป็นรุ่นรวยพันล้านนะครับรายการที่สิบห้า นะฮะเหรียญเจ้าสัวรุ่นรวยพันล้านครับ นี่ฮะ นี่ฮะ จะเป็นเนื้อทองแดงครับเนื้อทองแดงผิวไฟครับ นะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งสองศูนย์ห้าแค่สองร้อยห้าสิบบาท นะฮะแค่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ใหญ่นะครับรายการที่สิบอ่ายี่สิบรายการยี่สิบนะฮะสองร้อยห้าสิบบาท ต่อมารายการที่สิบหกครับนะรายการที่หกมาเป็นลมดำพี่ชายนะฮะมาเป็นลมลมดำเนื้อทองแดงลมดำโบราณเลขค้นเบอร์แปดศูนย์เจ็ดครับ เลขค้นเบอร์แปดศูนย์เจ็ดครับรายการยี่สิบเอ็ดนะฮะ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทพี่ชายนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะเหรียญเจ้าสัว รวยพันล้านเลยครับนี่ฮะ ไม่ใช่เจ้าสัวเหนือดวงนะคนละวิธีกันนะพี่นะฮะเจ้าสัวเหนือดวงคือแปดสิบแปดเกจินะครับอันนี้สิบหกเกจิ สิบห้าสิบหกเกจินะฮะสองร้อยห้าสิบบาทพี่นะรุ่นนี้ ต่อมาการยี่สิบสองครับยี่สิบสองเป็นเม็ดยาพี่เป็นเนื้อทองฝาบาทนะฮะเม็ดยาเนื้อทองฝาบาทนะฮะ นี่ฮะ เม็ดยาเนื้อทองฝาบาทพี่นะเอาไปพี่สี่ร้อย นะฮะสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามครับ รายการที่เนื้อทองแดงครับนะทองแดงผมขอที่สามร้อยห้าสิบ นะฮะทองแดงผมขอที่สามร้อยห้าสิบปีเม็ดเงินเม็ดทอง นะฮะขอสามร้อยห้าสิบปีรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อมาการยี่สิบสี่ครับเป็นสมเด็จนะฮะเสาห้าพี่ นะฮะแต่ค่อนข้างอ่าผมอยากเอามาเปิดนะฮะค่อนข้างเก่าหน่อยหน่อย นะครับตามสภาพการใช้งานสึกเยอะเลยพี่นะสึกเยอะหน่อยนะครับดูที่นะพี่ๆชอบนะครับนะน้องขอเปิดที่องค์ละ สี่ร้อยอ่ะนะฮะผมขอที่สี่ร้อยทุนมาแพง นะครับน้องขอเปิดองค์ที่สี่ร้อยหมดได้ไหม นี่ฮะรายการยี่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการยี่สิบห้าครับนะองค์นี้จะเป็นเก้าชั้นนะครับองค์เมื่อกี้สามชั้น นี่ฮะ จะสึกหน่อยพี่นะฮะถ้าสึกหน่อยก็นะฮะคมชัดเลยนี่ พวกอักษรคมชัดอยู่แต่แค่จมูกปู่นะฮะ เวลาคนเก็บใส่กล่องอ่ะพี่น่าจะเอาหน้าคว่ำอย่างนี้แต่ความจริงเขาให้เอาอย่างนี้ขึ้นนะพี่นะเพราะไม่ให้จมูกมันโดนจมูกพระหลวงปู่เนี่ยสำคัญที่สุดแหละนะฮะบางครั้งการเก็บวิธีเขาเก็บผิดนะพี่นะฮะรายการนี้นะครับเป็นการยี่สิบห้าครับนะสี่ร้อยบาทเหมือนกันดูที่เราชอบนะพี่นะ เลือกชอบถูกใจพี่ได้เลยนะครับนี่ครับคือยี่สิบห้ารายการนะครับ นะครับถ้าสนใจองค์ไหนนะพี่นะสนใจองค์ไหนก็อันนี้ยี่สิบห้ารายการเดี๋ยวผมมีอีกนิดนึง อันนี้คืออ่าเป็นรายการยี่สิบหกแล้วกันนี่ครับ เป็นรายการรุ่นอ่าสังขะ อ่าเหนือดวงนะครับพี่นะฮะ ที่ ที่รุ่นละองค์ละสองร้อยบาทนะครับเป็นแจกในพิธีผมเหลืออีกนิดหน่อยเหลือสิบกว่าองค์นะฮะสองร้อยบาทพี่ค่าส่งห้าสิบพี่ซื้อกี่องค์ก็ได้นะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะฮะแต่องค์ละสองร้อยนะครับนะฮะ นี่ครับพี่จะเป็นรุ่นนี้พี่นะองค์ละสองร้อยพี่นะฮะอ่าองค์ละสองร้อยรุ่นเนื้อของแจกทานนะฮะก็ไปเช่าในวัดมาพี่เช่าคนที่ไปต่อคิวมารุ่นสตะอ่ามงคลเหนือดวงครับนะเป็นเหรียญแจกในพิธีนะฮะองค์ละสองร้อยบาทเท่านั้นพี่นะเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าองค์นะฮะองค์ละสองร้อยบาทค่าจะส่งห้าสิบบาท พี่จะซื้อกี่องค์ก็ช่างนะครับผมขอค่าส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าพี่ห้าองค์ ห้าองค์ขึ้นไปผมอ่ะจัดให้ ห้าองค์ขึ้นไปผมส่งให้ฟรี นะครับซื้อเก็บแจกละแจกลูกหลานได้นะครับโอเคนะพี่นะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณตอนเช้าด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะฮะขอบคุณมากครับ